สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับยานยนต์สุดแปลก สุดหายากและเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถถังที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่มันมีความลับและประวัติที่น่าตื่นตาตื่นใจ รถถังคันนี้ก็คือ Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งในรถถังต้นแบบของโซเวียตที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสุดยอดแห่งพลังและการป้องกันในยุคสงครามเย็น Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยโรงงานเคียชอฟ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันด้านการออกแบบรถถังที่มีชื่อเสียงที่สุดของโซเวียต จุดมุ่งหมายขององค์การสร้างรถถังคันนี้ก็เพื่อหาทางยกระดับกำลังรบทางบกให้เหนือกว่าชาติคู่แข่ง และเป็นการทดลองผสมผสานเทคโนโลยีใหม่เข้ากับความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมที่โซเวียตขึ้นชื่อ รูปลักษณ์ของ Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มีลักษณะคล้ายคลึงกับรถถังหนักยุคปลายของโซเวียต แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนก็คือการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบ ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ทรงพลังมากในช่วงเวลานั้น ปืนนี้สามารถใช้กระสุนเจาะเกราะพลังสูง และยังสามารถติดตั้งระบบปล่อยจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังได้อีกด้วยนั่นหมายความว่า Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถถังธรรมดาแต่มันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับศัตรูทั้งระยะใกล้และระยะไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง ที่สามารถผลิตแรงม้าได้มากกว่า หนึ่งพัน แรงม้าทำให้รถถังคันนี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะมีน้ำหนักมากกว่า ห้าสิบ ตันความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับรถถังหนักในยุคนั้น การออกแบบระบบกันสะเทือนก็ยังคงเน้นความแข็งแกร่ง สามารถรองรับการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่สมบุกสมบันได้เป็นอย่างดี จุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือการป้องกันเกราะของ Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า รถถังคันนี้ถูกติดตั้งเกราะคอมโพสิตหลายชั้น และยังมีการทดลองใช้เกราะเสริมบางประเภทที่ต่อมาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับรถถังรุ่นใหม่ๆของรัสเซียเกราะเหล่านี้ทำให้มันมีความสามารถในการต้านทานกระสุนเจาะเกราะและหัวรบระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่ในความเป็นจริง Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ไม่เคยเข้าสู่สายการผลิตจริงเหตุผลหลักก็คือค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป และความซับซ้อนของเทคโนโลยีที่ในยุคนั้นยังไม่พร้อมสำหรับการผลิตจำนวนมาก นอกจากนี้สหภาพโซเวียตก็ได้หันไปให้ความสำคัญกับรถถังรุ่นที่มีน้ำหนักเบากว่า และสามารถผลิตได้ในจำนวนมากเช่น ที เจ็ดสิบสอง และ ที แปดสิบ ซึ่งตอบโจทย์สงครามในเชิงปฏิบัติได้ดีกว่า เมื่อพูดถึงเรื่องราคาของ Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างคาดเดายาก เนื่องจากไม่เคยถูกผลิตขายจริงในเชิงพาณิชย์ แต่หากลองเปรียบเทียบกับรถถังยุคเดียวกันและคำนวณตามมูลค่าเทคโนโลยีและต้นทุนการสร้าง คาดว่าราคาของมันในยุคนั้นอาจอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าปรับค่าเงินเป็นมูลค่าในปัจจุบันอาจทะลุไปมากกว่า สิบห้า ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และถ้า Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า เคยถูกสร้างเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์หรือถูกขายในตลาดสะสม มูลค่าของมันอาจสูงกว่านั้นหลายเท่า เนื่องจากมันเป็นเพียงแค่ต้นแบบที่หายากสุดๆ ในแง่ของประวัติศาสตร์ Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานของความทะเยอทะยานของโซเวียตในการสร้างอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุด แม้มันจะไม่เคยถูกใช้งานจริง แต่ก็เป็นต้นแบบที่ทำให้นักออกแบบได้เรียนรู้และพัฒนาแนวคิดใหม่ๆ ซึ่งส่งผลต่อการสร้างรถถังรุ่นต่อๆมาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับคนที่ชื่นชอบรถถังและประวัติศาสตร์ทางทหาร Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า จึงเป็นหนึ่งในชื่อที่ไม่ควรถูกมองข้าม แม้ว่ามันจะไม่เคยถูกใช้งานในสนามรบ แต่เรื่องราวของมันก็ทำให้เราเห็นภาพถึงการแข่งขันด้านเทคโนโลยีในยุคสงครามเย็นได้อย่างชัดเจน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Object เจ็ดร้อยแปดสิบห้า รถถังสุดล้ำที่เต็มไปด้วยความลับและความน่าสนใจ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Auto Car Land ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.